การหาอนุพันธ์อันดับสูงนะคะ ก็คือเราสามารถหาอนุพันธ์หรือการดิฟเนี่ยนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ สูงไปเรื่อยๆได้จนถึงลำดับที่ n เลยนะคะ จนถึงว่าโจทย์เขาต้องการลำดับไหนนะคะ ก็เราลองไปดู โจทย์กันเลยก็ได้นะคะ จะได้เข้าใจมากขึ้น ตัวอย่างนะคะ เขากำหนดให้ y เท่ากับ สอง x กำลังสามลบ สาม x กำลังสองบวกอยู่กับ สี่ x แล้วก็บวกอยู่กับ ห้า เขาให้เราหาอนุพันธ์อันดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ อันดับหนึ่งนะคะ ก็ เป็นลักษณะของสัญลักษณ์ก็คือ dy by dx ปกตินะคะ ก็ เราดิฟปกติธรรมดา ก็ตบกำลังลงมาข้างหน้าแล้วกำลังลดลงไปหนึ่งนะคะ ก็จะได้กลายเป็น สามคูณสองเป็นหกนะคะ หก x กำลังสองกำลังลดลงไปหนึ่งนะคะ แล้วก็ลบอยู่กับ สอง ไปคูณกับ สาม เป็นหกนะคะ แล้วก็กำลังของ x ลดลงไปหนึ่ง ก็เหลือ หก x บวกอยู่กับ สี่ x นะคะ สี่ x ดิฟแล้วได้สี่นะคะ แล้วก็ห้าดิฟแล้วเป็นศูนย์ก็เสร็จนะคะ ไปดูที่อันดับสองนะคะ อันดับสองเราจะหายังไง เราก็จะเอาอนุพันธ์อันดับหนึ่งมาดิฟซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ ก็จะได้กลายเป็น สอง ไปคูณกับ หก เป็น สิบสอง นะคะ กำลังของ x ลดลงไปหนึ่ง เหลือ x กำลังหนึ่งเท่านั้นนะคะ ดิฟ หก x ได้หกนะคะ ก็กลายเป็นลบหก ดิฟสี่มีค่าเท่ากับศูนย์ ขออนุญาตไม่เขียนนะคะ อันดับสาม อันดับสามทำยังไง ก็เอาอันดับสองเนี่ยนะคะ มาดิฟซ้ำ ก็ดิฟ สิบสอง x ได้ สิบสอง นะคะ ดิฟหก ดิฟลบหก ได้ศูนย์นะคะ ก็ไม่ได้เขียนนะคะ และสุดท้ายอันดับสี่ ดิฟ สิบสอง ได้ศูนย์นะคะ ก็อันดับสี่ของเราก็ได้กลายเป็นศูนย์นั่นเอง นั่นหมายความว่าเราสามารถหาอันดับต่างๆได้ตามที่โจทย์ต้องการนะคะ